กลับมาอยู่กันต่อกับ Sport Gang นะครับ
ค่ะ
กับเราสามคนเหมือนเดิม
ครับ
แน่นอน
นะฮะ
อืมนะฮะ
สี่คนสิ
โอ้ลืมไป
ณเดชน์อยู่ข้างหลัง
มีน้าเดชอีกคนนึง
น้าของเดชเออ
โอ้มีน้าเดชอีกคนนึงนะ อยู่กับเรายาวๆเลยในรายการ Sport Gang นะครับ
อยู่ตลอดค่ะ
ช่วงนี้นะฮะ ช่วง Sport Hero นะฮะ เราจะมีอีกหนึ่งฮีโร่ในวงการกีฬามานำเสนอกัน
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกงี้ฮะฮีโร่ของเราคนนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่สุดยอดมากๆ เป็นไอดอลแล้วก็เป็นภาพลักษณ์เป็นต้นแบบให้กับนักกีฬาแล้วก็เยาวชนอีกหลายๆคนได้ด้วย
ครับ
จริงเหรอ
เป็นคนที่ดีมากๆเลยธรรมะธรรมโมแอลกอฮอล์เหล้าสุราไม่กินเลยครับ
ดีแค่ไหนอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ ถือศีลห้า
สุดๆ คนนี้
ขอชมหน่อย
Dirk Nowitzki ครับ ไปชมกันครับ
เดิร์ก โนวิสกี้ เดิร์ก โนวิสกี้เกิดที่วูฟส์บวกประเทศเยอรมนี ในครอบครัวของนักกีฬา โดยเฮลกาแม่ของเขาเป็นนักบาสเกตบอลอาชีพ ขณะที่ยอร์ก วอร์เนอร์พ่อของเขาเคยเป็นนักแฮนด์บอลของทีมเยอรมนี ส่วนพี่สาวคนโตซิลเก้เป็นนักกรีฑาระดับแชมเปี้ยนชิพท้องถิ่น ก่อนจะกลายมาเป็นนักบาสเกตบอล และตอนนี้ทำงานให้กับสถานีโทรทัศน์นานาชาติ เอ็น บี เอ โนวิสกี้มีรูปร่างสูงใหญ่มาตั้งแต่เด็ก โดยเขาเริ่มเล่นกีฬาแฮนด์บอลและเทนนิสด้วยการมีสรีระที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และทำให้ในที่สุดเขาก็หันมาเล่นบาสเกตบอลอย่างจริงจัง และเข้าร่วมกับทีมท้องถิ่น ดี จี เค วูฟบวกเมื่ออายุได้แค่ สิบห้า ปี โดยเดิร์กเริ่มเล่นอาชีพกับทีม ดี จี เค วูฟบวกระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก่อนจะถูกดราฟต์เข้ามาเล่นใน เอ็น บี เอ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กับทีม Milwaukee Bucks และถูกเทรดตัวให้กับทีม Dallas Mavericks ทันที และลงเล่นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ในช่วงเริ่มต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โนวิสกี้ในวัย ยี่สิบ ปี ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนัก ก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันสี่ โนวิสกี้จะพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองได้ดีขึ้น และช่วยให้ Mavericks ผ่านเข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟ เอ็น บี เอ ได้เป็นครั้งแรก ในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา โดยฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด โนวิสกี้พา ดัลลัส เมเวอริกส์บินสูงถึงรอบชิงชนะเลิศ เอ็น บี เอ สมัยแรก ก่อนจะพลาดท่าพ่ายกับ ไมอามี่ ฮีทไปได้อย่างน่าเจ็บปวด สองต่อสี่ เกม อย่างไรก็ตาม ในปีนั้น โนวิสกี้ก็คว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองได้เป็นการปลอบใจ ล่าสุดฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ดัลลัสทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เอ็น บี เอ เป็นสมัยที่สอง และโคจรมาเจอกับคู่ปรับเก่า ไมอามี่ ฮีท แต่คราวนี้โนวิสกี้พาทีมถอนแค้นเอาชนะไปได้ สี่ต่อสอง เกม พร้อมกับผงาดคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สมัยแรกในประวัติศาสตร์ของทีม ขณะที่โนวิสกี้ก็ได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าในนัดชิงชนะเลิศไปครองได้อีกด้วย ในเกมระดับทีมชาตินั้นโนวิสกี้ลงเล่นกับเยอรมนีนับตั้งแต่ศึกยูโรบาสเกตบอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม้เขาจะลงเล่นได้อย่างโดดเด่นแต่เยอรมนีก็ได้เพียงอันดับที่ เจ็ด แถมยังไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบโอลิมปิกเกมในปี สองพัน ที่ออสเตรเลีย จากนั้นทัวร์นาเมนต์เดิมในปี สองพันหนึ่ง โนวิสกี้ก็พลาดชิงรางวัล เอ็ม วี พี ให้กับเปย่าสตาโควิกไปอย่างหวุดหวิด หลังจากพาทีมเยอรมันได้อันดับที่ สี่ ไปครอง โนวิสกี้คว้าเหรียญรางวัลในนามทีมชาติได้เป็นครั้งแรกในศึกบาสเกตบอลชิงแชมป์โลกในปี สองพันสอง ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากเอาชนะนิวซีแลนด์ไปได้ในรอบชิงอันดับ สาม คว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จ พร้อมกับได้รับการเลือกให้เป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี ได้อีกด้วย หลังจากโชว์ฟอร์มทำแต้มมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้น จากนั้นเขาได้เหรียญเงินเพิ่มอีก หลังจากเยอรมนีเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรบาสเกตบอลในปี สองพันห้า ที่เซอร์เบีย ก่อนจะพ่ายกับกรีซ แต่โนวิสกี้ก็ยังได้ตำแหน่ง เอ็ม วี พี มาเป็นรางวัลปลอบใจ ศึกบาสเกตบอลชิงแชมป์ยุโรปในปี สองพันเจ็ด โนวิสกี้พาทีมได้อันดับที่ ห้า และผ่านเข้ามาเล่นได้ในศึกโอลิมปิกเกมได้เป็นครั้งแรก นับแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และที่ปักกิ่งเกมประเทศจีนเมื่อปี สองพันแปด แต่ก็ทำผลงานได้เพียงอันดับ สิบ จากนั้นโนวิสกี้ไม่ได้เข้าร่วมทีมเยอรมันทำศึกบาสเกตบอลชิงแชมป์ยุโรปในปี สองพันเก้า และศึกชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบ และนี่คือ sport hero ของเราเดิร์กโนวิสกี้
สุดยอดเฮ้ยพี่โทน
โอ้โหค้างอ่ะ
พี่โทนเป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่โทนพี่โทนเป็นไรอ่ะพี่โทนเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ตะลึง
พี่โทนเป็นไร
ไม่กล้าเล่นไม่กล้าไม่กล้า
ตะลึงน้อยจะให้น้องไอเอาลูกเบสไอ้ลูกเทนนิสยัดปาก
แหมจะยืมมือไอซ์ซะหน่อยไม่ต้องถึงมือเรา
เหรอ น้อยได้เร็วมากแก่ง
เออไม่เอา
เออคนนี้เป็นไงพี่คนนี้เป็นคนดีมีศีลธรรม
มุกนี้ฮามากเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ดื่มเหล้าเดิร์กโนวิสกี้ไม่
เดิร์ก
ค่ะ
ดื่มเหล้า
เขาไม่ดื่มให้โนวิสกี้อย่างเดียวเออ
อ๋อ
อ๋อมุกนี้เล่นเอาผมตะลึง
เจ็บมากเลยโอ้ย
ถึงกับหัว
นี่ guru นะ
ถึงกับหัวเราะร่วนเลยนะครับเจอเดิร์กโนวิสกี้ไม่กินเหล้าไม่ดื่มวิสกี้นะครับ
ค่ะ
หัวเราะร่วนนะครับบางคนงงว่าหัวเราะร่วนหัวเราะยังไง
ค่ะว่าไงคะ
ยังไงครับ
ร่วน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  หัวเราะร่วน
เอ๊ะถ้าเกิดมีมีการทำร้าย
ครับ
guru ในรายการจะผิดไหมครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ผิด
ก็อาจ
นี่ไง
ไม่ผิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะโดนขังสามเดือนได้นะครับ
เอ
อ๋อโดนขังสามเดือนนะ
อกลัวละสิ มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเดิร์กเนี่ยตัวใหญ่มากเลยใหญ่สิใหญ่
ครับ เออเพราะว่าเดิร์กเป็นเผ่าพันธุ์อะไรครับพี่
เป็นพวกคอเคซอย
คอเคซอย
คอแคซอยเป็นยังไงครับพี่
ช่างมันเถอะไปเรียนไปเรียนประวัติไปเรียนเรื่องสังคมศึกษากันเอาเอง
หัดเรียนประวัติศาสตร์บ้างสิ
เออ
เผ่าพันธุ์มนุษย์โลกจะมีเผ่าพันธุ์หลักอยู่สามอัน
เออ
ครับ
อันที่หนึ่ง
คือ
ยุโรปจะเป็น
พวกคอเคซอย
ค่ะ
ครับ
แอฟริกาจะเป็นพวก
เหมือนเดิร์กเหมือนเดิร์ก
อ่ามงอ่าเป็นทางด้านของนิกรอย
นี่กรอย
คนเอเชียเราก็จะเป็นพวกมองโกลอย
อูเซียนโบทปะ เหมือนคุณแก่ง
ครับเออ
อืมนี่นะ
อ่า
นี่แกจะปฏิญาณลูกเสือสามัญหรือไง
ฮะ
จะนับให้ดู
ฮะ
ก็ตั้งใจเรียนหนังสือกันครับจะได้มีวิชาความรู้
มี สาวเผ่าพันธุ์ใหญ่ๆค่ะ
ครับ
ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์โลก
ครับ
จะได้ไม่มาถามถึงลูกสเตียรอยด์ซึ่งมันเป็นใช้ตีปิงปอง ก็บางครั้งก็อยากจะพากันเข้าไปในซอย
ค่ะ
นะครับเพื่อไปอัดกันสักทีสองทีนะครับถ้าไม่เรียนหนังสืออ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่า
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักเบรกกันก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับ
ครับ
Sport Gang ครับ
ไอ้เป็นไรทำไมเงียบไปไอ้เป็นไร
ค่ะ <laughs>